สวัสดีค่ะ แม้จะมาช้าแต่ก็มานะคะ เปิดคลิปด้วยรูปของน้องปันสุขเช่นเคยค่ะ วันนี้พาน้องไปเที่ยวที่ร้านอาหารของน้องสาวค่ะ ก็เลยได้ภาพน่ารักน่ารักใครอุ้มก็ได้ค่ะ แล้วในคลิปวันนี้นะคะก็จะมาอัปเดตให้ฟังถึงเรื่องที่ติดค้างเอาไว้คลิปก่อนนะคะ ว่าอะไรยังไงบ้างเกิดขึ้นในครอบครัวแล้วพ่อเก๊กไปอยู่ที่ไหนแล้ว แล้วพวกเราอยู่กันยังไง แล้วก็จะมีเรื่องของเด็กๆนะคะ มาอัปเดตด้วยว่าพี่ๆทั้ง3คนของน้องปันสุขเนี่ยอยู่กันยังไงในช่วงที่แม่ผึ้งไม่อยู่ มีห้องนินามาให้ชมด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่คือห้องเด็กอายุ 12 ขวบค่ะ เขาแต่งของเขาเองค่ะ เขาก็มีมาปรึกษาบ้างนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะคุณแม่ทำนินาขอทำแบบนี้นะคะทำเองเลยค่ะ เขาก็จะเรียกเข้าไปชื่นชมเวลาเขาทำเสร็จก็ ขอให้มีความสะอาดเป็นระเบียบก็พอใจแล้วค่ะไอเรื่องการจะดีไซน์ตกแต่งอะไรตามความชอบของเขาก็แล้วแต่ แล้วก็ช่วยดูน้องด้วยค่ะ เอาน้องมาเล่นๆหลับค่ะ <laughs> หลับในห้องพี่นินาแบบนี้เลย ก็น่ารักน่าเอ็นดูนะคะ พี่นินาช่วยได้เยอะเลยค่ะ แล้วก็ช่วงท้ายๆนะคะ เดี๋ยวแม่ผึ้งจะเล่าให้ฟังเนาะว่ายังไงกันบ้าง ก็อย่างที่บอกนะคะว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นไปแล้ว เรา ย้อนกลับไปแก้อดีตไม่ได้ แต่เราก็ต้องแก้ปัจจุบัน แล้วก็เพื่อให้อนาคตมันไม่มีปัญหาขึ้นอีก นะคะ การบ้านภาษาไทยค่ะ ให้อ่านหนังสือค่ะ อ่านเสร็จแล้วก็ให้เขียน ไหนดูลายมือสิ โอ้ ตัวใหญ่เท่าหม้อแกงเลยลูก เขียนตัวเล็กลงกว่านี้หน่อยหนึ่งลูก เดี๋ยวของพี่นินาสวยไหมลูกไหนโชว์สิ โอ้ไหนหันหัวให้แม่ดูสิ มาใกล้ๆหน่อยเข้ามาหน่อยแม่เอื้อมไม่ถึง พอได้อยู่ค่ะ แต่ถ้าเขียนตั้งใจวันนี้จะเขียนสวยกว่านี้นะคะ ใช่ไหม
ใช่
<laughs> เขียนสวยเหมือนใครคะ
มันแน่
อ๋อ
หน้ามันสวยมากอะ
<laughs> คุณแม่ลายมือสวยมาก หน้าตาล่ะลูก สวยเหมือนหน้าตาปะ
หน้าตาเหมือนกัน สวยเหมือนหน้าตานะ
<laughs> How about you? How about you, Watson? ฮะ โอ้ baby ตื่น baby ตื่น อามีจะขอแวะไปอาบน้ำแป๊บหนึ่งนะ แม่ไปอาบน้ำแม่ต้องไปซื้อกับข้าว กับข้าวไม่มีในตู้เย็นแล้ว ไม่มีผักทำกับข้าวแล้ว ไม่มีผักไม่มีหมูเมยเนื้อ ไม่มีไก่ทำกับข้าวแล้ว โอเค เดี๋ยว แล้วคุณแม่ก็ออกไปช้อปปิ้งค่ะ โอ้ ถือว่า <laughs> เป็นการซื้อกับข้าวเข้าบ้านนะคะ เพราะว่ากลับมาตั้งหลายวันแล้วค่ะ ก็เลยได้ออกไปซื้อกับข้าว แล้วก็ร้านประจำที่คุณแม่ไปซื้อ เป็นปกติเลยใกล้ๆบ้านนะคะ ซื้อไป 109 เหรียญ 45 เซนต์ แต่เขาบอกว่าเราเนี่ยประหยัดไปในการซื้อครั้งนี้ถึง 109 เหรียญ 72 เซนต์ เงินที่ประหยัดมากกว่าเงินที่จ่ายไปอีกนะคะ ก็ร้านประจำค่ะ Grocery Outlet Bargain Market ของถูกค่ะ แล้วก็ได้ของออร์แกนิกของดีคุณภาพโอเคเลยค่ะ แล้วก็ได้ทำไก่ทอดน้ำปลา ไม่ต้องตัดออกเนาะเอาเรียวดี แล้วก็ข้าวผัดกุ้งค่ะ แม่ผึ้งมีน้ำจิ้ม น้ำปลาพริกนั่นเองนะคะ ก็เพิ่มความแซ่บเด็กๆทานกันใหญ่เลยค่ะ อร่อยไหมคะนี่นาคะเอากุ้งอีกไหมลูก กุ้งยังมีอีกนะ ในกระทะลูก ตักได้อีกเพิ่มเลยลูก อ่ะกินกุ้งก่อน กินกุ้งครับ แม่ไปดูน้องก่อนเนาะ อันนี้พอปั๊มตอนแรกใช่ไหมคะ ตอนต้นๆมันจะใสๆหน่อยค่ะ นี่ค่ะแม่ก็จะใสๆคุณแม่ปั๊มแล้วก็เอามาถ่ายใส่อันนี้ แต่พอปั๊มไปโคนๆเต้า <laughs> ใกล้ๆจะเกลี้ยงเต้าก็จะข้นเลยค่ะ จะข้นขึ้นมาหน่อยอย่างเงี้ยเลยค่ะ จะเห็นความข้นที่แตกต่างกันเนาะ ความใสกับความข้น แต่นี้เวลาคุณแม่จะเก็บคุณแม่ก็จะเอาผสมกันค่ะ ตอนนี้ตั้งแต่กลับมาจากเมืองไทยก็ทยอยปั๊มปั๊มปั๊ม <laughs> เก็บกะว่าเดี๋ยวปั๊มสัก 6-7 เดือน น้องได้ 6-7 เดือนก็จะหยุดปั๊ม แต่ว่ายังจะมีน้ำนมเผื่อเหลือเอาไว้ให้น้องได้ทานแบบปีกว่าไปเลยอะค่ะ เหลือไว้ได้อีกหลายเดือนไปเลย เพราะว่าถ้าเกิดหยุดปั๊มคุณแม่ก็จะได้เอาเวลาไปทำธุรกิจ เอาเวลาไปทำงานนู่นนี่นั่นได้อะค่ะ เพราะเวลาปั๊มทีก็ใช้เวลาอยู่เนาะกว่าจะเสร็จแต่ละครั้ง โอเคค่ะ เล่าสู่กันฟังนะคะ ใครอยากมี น้ำนมเยอะๆ ทักทายคุณแม่เข้ามาได้นะคะ คุณแม่ก็ช่วยเต็มที่ค่ะ ช่วยเท่าที่ช่วยได้เลย ก็เผื่อว่าวิธีเดียวกันอาจจะใช้ได้ แต่มันก็อาจจะไม่ได้ใช้ได้กับทุกคน แต่ก็อย่างน้อยก็ได้ลองเนาะ ว่าเอ้ยทำไมคุณแม่นมเยอะจังเลย น้ำนมคุณภาพด้วย เด็กแข็งแรง เด็กมีภูมิต้านทานนะคะ ก็แต่ละรอบก็จะปั๊มได้ประมาณเนี้ยนะคะ ประมาณ 25 ออนซ์ หรือประมาณ 600-700 มิลลิลิตรอะค่ะ แล้ววันหนึ่งก็จะปั๊มทุกๆ 5-6 ชั่วโมง ก็วันหนึ่งปั๊มแค่ 4 รอบค่ะ เอาละค่ะ แล้วก็เรื่องของครอบครัวเนาะ เดี๋ยวแม่ผึ้งเล่าไปพร้อมกับเป็นภาพตอนที่อาบน้ำให้น้องปันสุขเป็น background ข้างหลังเนาะ แต่ทีนี้เนี่ยต้องขออภัยท่านผู้ชมก่อนว่าทำไมถึงลงคลิปช้าจังเลย ก็คือขอชี้แจงเนาะ ด้วยความที่แม่ผึ้งก็เลี้ยงลูกเอง ไม่ได้มีใครมาช่วย แล้วตอนนี้พ่อเก๊ก็ไม่อยู่ ก็จะหาจังหวะเนี่ยช่วงที่เงียบๆ ก็จะมีแค่ช่วงก่อนนอน หรือไม่ก็ต้องตื่นแต่เช้ามืด ซึ่งแม่ผึ้งทำธุรกิจออนไลน์อยู่ด้วยอะค่ะ ก็จะมีเคสคุยกับลูกค้าลดน้ำหนักนู่นนี่นั่น ก็ ทำให้เวลาเนี่ย <laughs> มัน ไม่มีจริงๆอะค่ะ คือกลางวันก็ยุ่งกับเด็กๆทั้งวันเนาะ ทำกับข้าวด้วยอะไรด้วยงานบ้านด้วย แล้วก็พอกลางคืนเนี่ย เอาน้องนอนเสร็จก็บางทีก็5ทุ่มเที่ยงคืนละ บางทีอารมณ์ประมาณแบบ เอ้ย อยากจะทำคลิป อยากจะอัดเสียงก็ มันก็ไม่ไหวแล้วอะค่ะ คือมันเหนื่อยมาทั้งวันแล้วอะไรเงี้ยเนาะ หรือบางทีก็ต้องตื่นมาตั้งแต่ตีสี่ตีห้าอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะมาทำธุรกิจออนไลน์ แล้วก็มีเวลานิดนึงก่อนที่เด็กๆจะตื่นก็ได้อัดเสียงบ้าง อย่างตอนนี้ค่ะ ก็อัดเสียงแล้วก็ทำคลิปเนาะ ทีนี้เนี่ยเรื่องก็คือตั้งแต่คุณแม่เพิ่งรู้แล้วว่าพ่อเค้กเนี่ยมีคนอื่นใช่ไหมคะ แล้วก็พาเข้ามาในบ้านด้วยในช่วงที่แม่ไม่อยู่ แล้วพ่อเนี่ยก็ปิดกล้องวงจรปิดในบ้านทั้งหมดเลย แล้วก็อ้างว่าบอกว่า ไม่อยู่บ้านต้องไปต่างจังหวัด เขาว่าบอกแม่ว่าเขาจะไปหาผู้หญิงคนนี้แหละ ไป spend time ไปใช้เวลาอยู่กับผู้หญิงคนนี้ แต่ว่าไปที่อื่นไปเมืองอื่น ก็เลยปิดกล้อง คือจริงๆแม่ก็รู้แล้วแหละว่าไม่ใช่หรอก เพราะถ้าไปที่อื่นเราไม่จำเป็นต้องปิดกล้องไงใช่ไหม <laughs> แล้วเขาก็ให้นินากับเนธานเนี่ยไปนอนบ้านเพื่อน ซึ่งไว้ใจได้ค่ะ แม่ผึ้งก็คุยอยู่ตลอดกับผู้ปกครองของเพื่อนนินากับเพื่อนเนธานที่เขาไปนอนด้วยอะ แต่สรุปก็คือเขาไม่ได้ไปไหนไง เขาเนี่ยอยู่บ้านนั่นแหละ แล้วก็พาผู้หญิงเข้ามาในบ้าน ผู้หญิงเนี่ยเป็นผู้หญิงชาวฟิลิปปินส์นะคะ แล้วก็อายุไม่เยอะด้วย อายุน้อยกว่าพ่อเก๊กตั้ง 20 ปีเนี่ย คือแม่ผึ้งก็งงมากว่า เอ้าแล้ว โอ้โห แต่คือเรื่องทั้งเรื่องเนี่ย ทั้งหมดมันก็เลยเป็นเรื่องโกหกมาตั้งแต่ต้นที่พ่อเก๊กโกหกตั้งแต่ รู้จักกันยังไงนู่นนี่นั่น ตอนแรกเขาเข้าใจว่ารู้จักกันที่ทำงาน แต่ความเป็นจริงเราไม่ใช่เลยค่ะ คุณแม่เพิ่งมารู้ความจริงทีหลังนะ จากที่ผู้หญิงคนนี้ส่งข้อความมาหาแม่ผึ้งแบบโอ้โห มาเป็นสตอรี่เป็นดราม่าเยอะมากแบบโอ้โห เยอะจริงๆอะค่ะ เยอะจนแม่ผึ้งแคปหน้าจอแทบไม่ไหว เดี๋ยวความจำจะเต็มโทรศัพท์อยู่แล้ว เขาก็เล่าให้ฟังว่าตั้งแต่เจอพ่อเก๊กอะไรยังไงบ้าง แล้วก็ส่งรูปถ่ายมาให้ดูด้วยค่ะ รูปถ่ายที่ใช้เวลาร่วมกับ วอทันกับน้องวินเทอร์เนี่ยค่ะ ถ่ายรูปเสมือนว่าตัวเองเป็นแม่แท้ๆเลยค่ะ โห ตอนแรกก็ เฮ้ย จริงๆเรื่องนี้ต้องเล่ากันยาวเลยนะคะ จะทำคลิปเล่าโดยเฉพาะเลยดีกว่าไหมอ่ะ อันนี้ก็คือมาอัปเดตให้ฟังเรื่องของวันที่คุณแม่เพิ่งจับได้ว่าเขาน่ะพากันเข้ามาอยู่ในบ้านค่ะ ก็แม่ผึ้งก็พยายามเก็บรวบรวมหลักฐานไว้ให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องใช้เผื่อจะต้องทำการฟ้องหย่าเนาะ คือหลักฐานที่ได้เพิ่มเติมก็อย่างเช่น อันนี้เป็นภาพที่เสียใจนะคะ ที่นินาต้องมาเจอภาพพวกนี้ก็เสียใจกับลูกด้วย คือนินาเขามาเข้าห้องน้ำ เขาก็เจอผ้าอนามัยอยู่ในห้องน้ำ ซึ่งก็รู้ได้ทันทีว่าไม่ใช่ของพวกเรา และผ้าอนามัยที่ไม่ได้ทำการห่ออะค่ะ คือแบบแผลอ้าซ่าเลยอะ แล้วปกติคือเพื่อนสอนนินาเรื่องการห่อผ้าอนามัยเก็บเวลาทิ้งคือเก็บเป็นระเบียบ คือไม่มีใครสามารถเห็นได้ว่ามันคือผ้าอนามัยที่ใช้แล้ว แต่คือพอนินาเห็นก็คือรู้ได้ทันทีว่าก็คุณแม่สอนนินาไม่ให้แบบทิ้งผ้าอนามัยแบบนี้ แล้วมันมีแบบเนี้ยอยู่ในห้องน้ำ เขาก็เลยโทรเล่าให้คุณแม่ฟัง คุณแม่ก็เลยให้น้องถ่ายรูปไว้ให้ค่ะ แล้วคุณแม่ก็เจอยางมัดผมอยู่ใต้หมอน เพราะคุณแม่มาถึงก็จะเก็บแบบผ้าปูที่นอนซักใหม่หมดเลยใช่ไหมคะ ก็เจอยางมัดผมอยู่ใต้หมอนของแม่ผึ้ง <laughs> ซึ่งก็เลยบอกโอ้ กระทำกันขนาดนี้เนาะ อะไรอย่างเงี้ย คือมันเลยความเจ็บปวดมาหมดแล้วอะค่ะท่านผู้ชมคะ มันก็เลยทำให้สามารถเล่าเรื่องราวได้ แล้วก็หวังว่าอาจจะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ ก็ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจอะไรได้หรือเปล่า แต่ตอนเนี้ยแม่ผึ้งไม่ได้อยากจะมาฟื้นฝอยหาตะเข็บละ ต่อจากนี้ไปคือจะต้องทำยังไงก็ได้ให้มั่นใจว่าเด็กๆจะต้องอยู่ได้ พวกเราจะต้องอยู่รอดโดยที่ไม่มีพ่อเกรก คือถ้าพ่อเกรกเขาตัดสินใจจะย้ายออกไปอยู่กับผู้หญิงคนนี้จะไปใช้ชีวิตอยู่ อันนี้ก็คือเรื่องของเขา แม่เพิ่งทำใจได้แล้วว่า ถ้าจะมีสามีแล้วมีสามีไม่ดีไม่ซื่อสัตย์สู้ไม่มีซะดีกว่าค่ะ อยู่กับลูกๆแบบนี้ก็มีความสุขแล้ว แต่เขาต้องรับผิดชอบเรื่องค่าเลี้ยงดู แล้วเขาต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เขากระทำเขาทำร้ายจิตใจเรา เราเสียใจไหมเสียใจมาก แต่ก็ต้องทำใจให้ได้ค่ะ แล้วถามว่าวันนี้ทำใจได้หรือยังทำใจได้แล้วจริงๆนะ คือแม่เพิ่งคิดว่า ถ้าเกิดจะต้องให้เขากลับมา ตอนนี้บอกตรงๆว่าขยะแขยง <laughs> คือใช้คำนี้แล้วขอโทษด้วยคือ ไม่สามารถที่จะให้เขากลับมาเป็นสามีได้ทันทีแน่นอนณวันนี้ที่แม่ทำคลิปเนี่ยคือแม่รู้แล้วว่าเขาไม่ได้เลือกผู้หญิงคนนั้นเขาเลือกครอบครัวแต่เดี๋ยวคุณแม่มาอัปเดตให้ฟังระหว่างทางนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นอีก มีตำรวจมาบ้านด้วยนะคะ เอาไว้เล่าให้ฟังคลิปหน้าเนาะอันนี้จะเป็นคลิปต่อไปนะคะ ก็คือต้นมะเขือเทศที่แม่เพิ่งทำเสาเอาไว้อะค่ะสำหรับปีที่2นะคะ อันนี้คือต้นของปีที่แล้วที่ปลูกไว้ตั้งแต่ปีนู้นนะคะเนี่ยก็เลยกลับมาได้พาน้องวอท่านมาเก็บ อันนี้เดี๋ยวชมคลิปต่อไปนะคะ ท้ายนี้ขอส่งความห่วงใยส่งกำลังใจถึงคนไทยนะคะ เป็นห่วงมากๆเลยค่ะ ขอให้ทุกคนปลอดภัย ขอให้ทุกคน มีภูมิต้านทานแล้วก็ผ่านพ้นโควิดไปได้นะคะ สู้ๆนะ